โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 95 วัดโพธิ์ทองบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2
สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดย ห้องเรียนปฐมวัย โดยครูปวีณา กลิ่นจำปา ครูชำนาญการ บทเรียนออนไลน์ หน่วยวันอาเซียน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูปวีณาจะพาเด็กๆไปเที่ยวและไปดูดอกไม้ของประเทศอาเซียนต่างๆนะคะ เอ๊ะ ประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มี 10 ประเทศ 10 ประเทศมีประเทศอะไรมั้งคะ มีประเทศไทย พม่า เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และกัมพูชาค่ะเด็กๆ แต่วันนี้ครูปวีณาไม่ได้พาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ จะมีพี่ๆพาเด็กๆไปเที่ยว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวด้วยกันค่ะ สวัสดีครับ ผมมาจากประเทศไทยครับ ดอกไม้ประจำชาติไทย คือ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยววัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง พร้อมจะไปกับพี่หรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยววัดแจ้งกันดีกว่า มิงกะลาบา พี่มาจากประเทศพม่าหรือเมียนมาค่ะ ดอกไม้ประจำชาติพม่าคือ ดอกประดู่ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยวเจดีย์ชเวดากอง ไปด้วยกันนะคะ ซินเจ้า พี่มาจากประเทศเวียดนามครับ ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกบัว วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยว วิหารวรรณกรรมของประเทศเวียดนามครับ สลามัดดาตัง พี่มาจากประเทศบรูไน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกซิมปอ หรือดอกซานสวา วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยวมัสยิดโดมทองคำของบ้านพี่ เรามาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ Selamat datang พี่มาจากประเทศมาเลเซีย ดอกไม้ประจำบ้านพี่คือ ดอกพู่ระหง ถ้าเป็นบ้านน้องประเทศไทย คือดอกชบานั่นเอง วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยวตึกแฝดสูงๆ น้องๆเห็นไหมคะ คือตึกเปโตรนาสทาวเวอร์ น้องๆพร้อมจะไปกับพี่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวด้วยกันเลยจ้า 你好 พี่มาจากประเทศสิงคโปร์ครับ ดอกไม้ประจำชาติบ้านพี่คือดอกกล้วยไม้พันธุ์แวนด้า วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยวสวนเมอร์ไลออนพาร์ค น้องๆเห็นไหมครับ สิงโตกำลังพ่นน้ำ แต่สิงโตบ้านพี่ไม่เหมือนใครนะครับ สิงโตบ้านพี่หัวเป็นสิงโตแต่ลำตัวเป็นปลานะครับน้องๆ ใครจะไปดูกับพี่มั้งครับ ไปกันเลยครับ สบายดี พี่มาจากประเทศลาวครับ ดอกไม้ประจำชาติบ้านพี่คือ ดอกจำปาลาว ถ้าเป็นที่ประเทศไทยบ้านน้องๆ จะเรียกว่า ดอกลีลาวดี วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยววัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ เราไปเที่ยวด้วยกันครับ Selamat siang พี่มาจากประเทศอินโดนีเซีย ดอกไม้ประจำชาติบ้านพี่คือ ดอกกล้วยไม้ราตรี วันนี้พี่จะพาน้องๆไปชมสวนพฤกษศาสตร์เก่าแก่ของประเทศบ้านพี่ เราไปดูสวนดอกไม้สวยๆกันดีกว่าจ้า Kumusta พี่มาจากประเทศฟิลิปปินส์ ดอกไม้ประจำชาติบ้านพี่คือดอกพุดแก้ว วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูโบสถ์ซาอากุสตินของประเทศบ้านพี่ เราไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะ សួស្តី ผมมาจากประเทศกัมพูชา ดอกไม้ประจำประเทศกัมพูชาคือดอกลำดวนครับ วันนี้ผมจะพาน้องๆไปดูปราสาทนครวัด ประเทศกัมพูชา เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ค่ะเด็กๆไปเที่ยวมาสนุกไหมคะ แล้วเด็กๆได้เห็นดอกไม้ประจำชาติของแต่ละประเทศไหมคะ มีดอกอะไรบ้างเอ่ย วันนี้คุณครูปวีณาจะให้เด็กๆทำใบงานระบายสีภาพดอกไม้ประจำชาติประเทศไทย ประเทศไทยดอกอะไรคะ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ ประเทศกัมพูชา ดอกระบายสีประเทศกัมพูชานะคะ คือดอกลำดวน ดอกไม้ประจำชาติประเทศลาว ดอกจำปาลาวหรือดอกลีลาวดี ดอกไม้ประจำชาติประเทศมาเลเซีย คือดอกผู้ระหงส์ หรือที่บ้านเราเรียกว่าดอกอะไรคะ ดอกชบา เด็กๆลองระบายสีตามตัวอย่างนะคะ ว่าดอกไม้แต่ละประเทศมีสีอะไรบ้าง นะคะ วันนี้คุณครูปวีณาก็ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ